หนีบ่พ้นการเก็บผักจ้า ยายทองเป็นสาวสวนนะจ้าเฮ็ดจั่งใดก็ไปจากสวนบ่ได้หนีบ่พ้นการเก็บผัก คลิปนี้คือคลิปเก็บผักเด้อเพื่อนๆหลังจากบ่ได้เก็บมาสองสามมื้อแล้วเนาะจ้าเพราะว่าข้างผักยายทองมันล่มเพื่อนๆข้างผักยายทองมันล่มหัวก็ฟื้นฟูใหม่จ้าหัวก็ถม ถมก็จักสิอยู่บ่อยู่ทรงเอ็นเอ็นแล้วจ้านี่ทรงเอ็นเอ็นแล้วท่าทางเขาสิเตรียมตัวล่มอีกแล้วจ้าเอาไม้มากายไม้เก็บผักสร้างรายได้จ้า เป็นผู้หญิงวัยเกษียณต้องซอยเหลือเจ้าของเนาะจ้าเนาะบ่ต้องไปหวังเพิ่งผู้ใดทั้งนั้น เพราะว่าเฮาพอเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดไปเพื่อนๆหาเงินใช้เองจ้าดูบ่แม่นหาเงินใช้ส่วนตัวเด้อจ้าหาเลี้ยงครอบครัวพร้อมดูค่าน้ำค่าไฟอยู่นี่เบิดจ้าค่าน้ำค่าไฟอยู่กับผักป่านี่เพื่อนๆพุ่นละจ้าแผงยาวไปพุ่นละแผงยาวหารายได้จากผักซุ้มนี่สร้างรายได้ให้ยายทองเป็นอย่างดีเนาะจ้ะเนาะนี่แหละหน้าฝนเฮาก็เก็บผักหุ่นไห้เนาะจ้ะเก็บผักตามฤดูกาลเพื่อนๆเก็บผักตามฤดูกาลจ้ะฤดูกาลนี่เฮาก็สิเก็บผักอันนี้ผักก็สิเป็นผักอันฤดูฝนเนาะจ้ะมันเป็นผักฤดูฝนยามฝนมันก็สิงามยามแล้งยามแล้งเขาก็สิตายไปเพื่อนยามแล้งเครือเขาก็สิตายได้อจ้ะเครือเขาก็สิเหลืองตายนี่แหละจ้าชีวิตที่แท้จริงของยายทองเนาะจ้ะเนาะคือการทำสวน ตื่นขึ้นมาก็เข้าสวนเก็บแตะผักจ้ะเก็บผักสร้างรายได้คันลงคลิปแบบนี้คือมีรายได้เข้าจ้ารายได้เข้าทุกวันละจ้าถ้ายายทองลงคลิปเก็บผักเนาะจ้าอันนี้เป็นผักหุ่นไห้สรรพคุณก็เป็นยาช่วยระบายยาช่วยระบายอ่อนๆซอยให้กินข้าวแซ่บนอนหลับเพื่อนๆซอยให้เฮากินข้าวแซ่บนอนหลับมันสิเป็นผักหุ่นไห้ที่หวานบ่มีรสขมเนาะจ้ะเนาะบ่มีรสขมถึงว่ามันจะมีรสขมแน่นิดหน่อยมันก็ขมแบบนัวๆขมแบบแซ่บๆขมพออ้อยไหมนี่แม่จ้ะกินแล้วเฮ็ดให้เฮาเจริญอาหารยายทองขออนุญาตเพื่อนเก็บผักก่อนจ้าเก็บผักสร้างรายได้ก่อนจ้าผักก็สิงามๆแบบนี้ละจ้ามื้อนี้หลายจ้ามื้อนี้เก็บหลายเพื่อนๆเก็บผักหลายเด้อจ้ามื้อนี้